สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Next Gen Ranger รุ่นสปอร์ตนะครับราคาขายอยู่ที่ 974,000 บาทนะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้จะเป็นพิเศษนะครับก็คือเพิ่มแพ็กเกจเสริม 60,000 บาทมาด้วยนะครับก็เดี๋ยวบอยพาชมนะครับว่าคันนี้มีออปชันอะไรบ้างแล้วก็บอยติดตั้ง อุปกรณ์เพิ่มเติมอุปกรณ์ตกแต่งให้กับลูกค้านั้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากด้านหน้านะครับตัวสปอร์ตนะครับของเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าสีเทากาไฟนะครับพร้อมกับตัวกันชนเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟนะครับชายด้านล่างนะครับตัดสีบรอนซ์นะตัวไฟตัดหมอกนะครับจะมีให้จากโรงงานครับเป็นไฟตัดหมอก LED นะครับแล้วก็ตัวของไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้า LED นะครับพร้อมกับไฟวิ่งวันตัว C นะครับคันนี้นะครับจะมีกล้องรอบคัน360องศานะครับตัวกล้องเนี่ยก็จะฝังอยู่ใต้ของโลโก้ Ford นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวบอยชี้ให้ดูนะครับ จะอยู่ในส่วนของตรงนี้ด้านล่างนี้นะฮะ แล้วก็ ตัวเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะครับผม ที่มีเพิ่มในรุ่นของแพ็กเกจนะครับแล้วก็ตัวของด้านข้างนะครับบอยใส่คิ้วล้อนะครับส่ง Raptor ให้นะแล้วก็คันนี้ครับพิเศษนะครับ จะใส่ล้อแม็กของRaptor นะครับ ติดตั้งล้อแม็กของ Raptor นะขนาด 17 นิ้วนะครับยาง BF นะก็คือทั้งชุดนะครับ เป็นของ Raptor เลยนะครับแล้วคันนี้พิเศษนะครับสั่งทำอะแดปเตอร์นะครับ 1.5 นิ้วนะครับ เดี๋ยวบอกให้ดูนะครับด้านข้างนะครับก็จะ พอดีกับซุ้มนะครับพอดีกับซุ้มนะดูนะฮะ นี่ครับก็สวยงามนะครับ แล้วก็ตัวรถสปอร์ตเองนะครับคันนี้นะครับตัวแก้ม นะครับแก้มข้างกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟนะครับแล้วก็มือเปิดจะเป็นสีเทากาไฟนะครับคันนี้นะครับก็จะมีกุญแจ keyless นะครับ พร้อมกับ ในส่วนของ ตัวของ กล้องด้านข้างนะครับแล้วก็มี ตัวของ เตือนรถ มาด้านข้างนะครับให้นะครับก็จะติดอยู่ตรงที่กระจกนะครับเหมือน รถรุ่นท็อปอื่นๆนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับที่มีในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้บติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้นะครับ แล้วก็จะมีกันสาด4ชิ้นนะครับจากโรงงานนะ ตัวด้านท้ายนะครับไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย LED นะครับ LED แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ขอโทษทีครับตัว ด้านหลังนะครับตัว เบรกนะครับจะเป็นดิสเบรกนะครับ4ล้อนะครับแบบนี้นะครับดิสเบรก4ล้อนะครับแล้วก็อันนี้บอกให้ดู มองจากด้านหลังไปนะครับก็สวยงามมากนะครับกับล้อของ Raptor นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายเองนะครับก็จะเรียบนะครับมีคำว่าสปอร์ตและไฟท้าย LED นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง4จุดนะครับแล้วก็กล้อง มองด้านหลังนะครับ ตัวรถเองนะครับก็จะได้ในส่วนของเปิดไฟหน้า อัตโนมัติ เปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ระบบตรวจจับ คนเดินถนนนะครับ ระบบช่วยเบรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออกจากช่องทางนะครับ ก็จะมีช่วยเบรกให้นะครับ แบ็กนะครับ6ใบนะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของ cruise control แบบรักษาระยะห่างพร้อม Stop and Go ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มเลยนะครับ แล้วก็จอตรงกลางเนี่ยจะได้ขนาดถึง 12 นิ้วนะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 086 นะครับ 323 2518 ครับ หรือว่า add ID LINE ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้บอยขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ